ดู สวัสดีครับคุณผู้ชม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 มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันอากาศหนาวมากเลยครับคุณผู้ชม วันนี้เล่นของอร่อยไว้อีกแล้ววันนี้บำรุงสมองครับผม ปลานิลปลานิล วันนี้โคลชานจะเผาปลาแล้วก็กินกับนมจีนนะครับผมนี่ซื้อปลามาสองตัวนะครับ ปลานิลครับผมโอ้โหลงมาทึมเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนครับจะเป็นสูตรน้ำจิ้มนะครับผมอันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายขาวน้ำปลาเกลือ ชูรสครับผมมีขนมจีนกระเทียมขิงพริก ผักชีมะนาวครับผมแล้วก็จะมีผักด้วยอันนี้ก็จะเป็น ตะไคร้กับใบเตยนะครับผมขนมจีนนี่ควรซื้อมาสองโลก่อนแล้วก็ปลานะครับเดี๋ยวเรามาเผาปลาก่อนเก็บเครื่องก่อนนะครับผม มันมัน เขาได้เปล่าเนี่ย เขาได้ไหมเนี่ยใหญ่ไปหรือเปล่า อ๋อนั่นเหรอ โอ้ แล้วนะครับ อีกตัวนะครับผม นานๆทีบำรุงสมองบ้างนะครับเนาะ อันนี้ตัวละโลนะครับผมตัวละหนึ่งกิโล จัดมาสองกิโลครับตัวเดียวไม่พอกินนะครับเดี๋ยวตากล้องไม่ได้กินละเซ็ต คนละชานหมดละ ใส่เกลือ โอ้โห เกลือมีเยอะหน่อยนะครับเนาะ นี่มาแล้วกินข้าววันก่อนมีแต่คนถามหาน้องแมวไปในโหมด เดี๋ยวนี้เลยน้องแมวไปในโหมดแล้ว อืมแต่ก็ นี่นอนเลยครับผม เกลือเยอะๆหน่อย ไปไว้อย่างย่างแล้วโอ้โหทาน ทานเจ้านี่นี่มันต้องสุดๆไปเลยครับผม ไม่ต้องใช้ถ่านเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้ <laughs> ถ่านติดเทอร์โบมาเลยเนอะแต่กล้องเร็ว อ้าเยอะเยอะเยอะมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย วางลงไป แล้วก็วางลงไป เดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มก่อนนะครับ นะครับผมต่อไปจะทำน้ำจิ้มแล้วเทียม ไปกินปลามาแล้วแต่ก็ช่องไว้นู่นนี่ หมูกระทะสุกะสุกะ <laughs> คิงครับผม แซ่บดีคิงนี่ ช่วงนี้ราคาถูกนะครับผมดู โอ้โหแล้วก็ ชี้ครับ อืม มะนาว อะไร เกินนิดหน่อยนะครับ กันมันกระเด็นออก ทำก่อนทำก่อน เอาละแต่ก็ได้แล้วได้แล้ว ลงไป หนึ่งช้อนครับ น้ำปลาก็หนึ่ง สอง แล้วตากล้อง ใส่น้ำนิดหน่อย ผักชีลงไป อืมมาก็นี่ อ้าว ตะกล้อง น่ากินไหมเอ่ย ให้หมดเลยครับผมนี่น้ำจิ้มก็เรียบร้อยแล้วรอปลาสุกก่อนนะครับครับผมเดี๋ยวเราปิ้นปลาก่อน ก็แมวแมวอะไรลูก อ้าวโอ้ อ้าว โอ้ อ่าดู ทำอย่างนี้กินมันถึงจะอร่อย ติดไหมติดไหม ติดไม่ติดอ้าอ้า ร้อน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  เออ เอาละครับผมเราทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวค่อยกลับมาดูเอามาแล้วลุ้นกันครับผมน้องแมวไม่ได้ไปไหนแล้ววันเนี้ยอ่าเนาะ โหตากล้อง โอ้โห โอ้ปุ๊บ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 เอาตะเกียง <laughs> เกือบจะไม่ได้กินแล้วตากล้องเลย อ่า ดู อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ดู ไปตากล้อง มามามาตากล้อง นู กินปลา หนึ่งกินก่อนเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จีนหนึ่งถุงนะครับผม มาตากล้อง ใกล้ๆแล้วครับผม ชิมแล้ว ขนมจีนใส่ลงไป แล้วก็ โอ้โหขาวโบ๊ะเลยนะครับผม นี่ เหมาะอีน้ำเดือคุณผู้ชมอือหือ หอมเวลาเราเผาแบบนี้มันหอมครับผมเรามากินกับผักน้ำจิ้มเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชมมาครับมาครับกินด้วยกันครับผม โอ้โหไม่พูดเยอะแล้วตากล้องเลย คนละชาอยากกินขนมจีน อืม อร่อยมากครับ อืม ร้อนตากล้อง อืม อร่อยมากครับทีนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ